ตอนนี้เรามาแวะทานอาหารกลางวันนะคะ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ที่ร้านอัฟกานิสถานนะคะทุกคน ชิบูชอบทานอาหารของคนอัฟกานิสนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลย นี่ก็เป็นหน้าตาของอาหารอัฟกานิสนะคะทุกคน สลัดแล้วก็เกิดนะคะ เกิดก็คือโยเกิร์ตนั่นเองนะคะทุกคน คนอินเดีย คนแคชเมียร์นะคะ คนอาหรับพวกอัฟกานิสเวลาทานอาหารจะต้องมีเกิดนะคะ ทานเคียงกับอาหารนะคะ ที่แคชเมียร์เราก็ทานเกิดกับมื้ออาหารแทบทุกวันนะคะทุกคน เขาเชื่อว่ามันดีต่อสุขภาพร่างกายนั่นเองค่ะ ทำให้อาหารย่อยง่ายนะคะ มีพิซซ่าด้วยค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้เราจะไม่ทานพิซซ่านะคะ เราจะทานอาหารที่มัน unique กว่านั้นค่ะทุกคน นี่เป็นผัดกระเจี๊ยบนะคะทุกคน ผัดกระเจี๊ยบ อันนี้ก็จะเป็นดาวเป็นถั่วนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อมัตตอนนะคะ แล้วก็ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างอัฟกานะคะ confirm ว่าอร่อยมากๆนะคะทุกคน หอมเครื่องเทศนะคะ ราคาก็กลางๆนะคะ ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกแกงนะคะ แกงมัตตอน แกงชิคเก้นไก่อะไรพวกนี้นะคะ แปลกนะคะ คนอัฟการ้านอาหารอัฟกาส่วนใหญ่ไอรินสังเกตจะไม่มีเนื้อนะคะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นมุสลิมนะคะ ส่วนมากเขาจะทานไก่กับเนื้อมัตตอน เนื้อแกะ เนื้อแพะมากกว่านะทุกคนนะ นี่จะเป็นพวก non veg นะคะ หมดแล้ว โอเค เราได้เมนูละ เดี๋ยวไอรินจะได้สั่งอาหารนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูนะคะว่าหน้าตาอาหารอัฟกานิสเป็นยังไงนะคะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคน How to call this one? How to call this rice?
Uzbeki pulao.
ฮะ
Uzbeki pulao.
Uzbeki ไอรีนก็เรียกไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นมัตตอนติก้านะคะ เนื้อแกะเนื้อแพะนะคะ ดาวนะคะ อันนี้เขาแถมให้ฟรีนะคะ จะเป็นอ่ามะเขือนะคะ มะเขือยาวนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นแกงมัตตอนนะคะ ทานกับโรตีนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอ่ากระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบผัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตานะคะ อาหารคนอัฟกานิสถานค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือทานกันเลยนะคะ หิวแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน